โอ้ย สีกระเบิด ฝนกระตก มีแต่มอไซค์อยากได้รถกระบะไปใส่งานเด้จะคันหนึ่งโอ้ยไปหาซื้อสีก่อนฝนกระตก มีแต่มอเตอร์ไซค์โอ้ รถเพิ่นคืองามแท้น้อมื้อนี้จอดเบิ่งก่อนนะโอ้เต้นไหนรถคืองามแท้รถคือหลายแท้ออกรถศูนย์บาทพร้อม จอดเบิ่งก่อนนะหารถใส่งาน
สวัสดีค่ะอ้ายอ้ายหารถรุ่นใดคะ
สวัสดีครับ อ่าหากระบะไปใส่งานครับผมราคาถูกๆครับค่างวดเบาๆครับผม
เอาแบบออกรถศูนย์บาทเลยบ่อ้าย
อ่าครับผมออกรถศูนย์บาท
ได้ค่ะได้หนูพาเบิงอ้ายอยากได้คันใดอ้ายเลือกเลยรถอยู่ร้านหนูมีให้เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันเลยค่ะอ้าย
โอ้รถคือมีแต่คันงามๆแท้เนาะ
ราคาถูกๆผ่อนสบายๆเลยค่ะ
นี่แหล้วผมอยากได้กระบะตอนเดียวนี่แหล้วเอาไว้ใส่งาน
อยากได้ตอนเดียวมันบ่อ้าย
แม่นครับ
อ้ายเฮ็ดอาชีพหยังล่ะคะ
เอ่อผมเป็นอาชีพอ่ารับเหมาก่อสร้างครับ
รับเหมาก่อสร้างต่อเติมบ้านแม่นบ่คะอ้าย
ครับ แม่นแม่นครับผม
เอกสารอ้ายมีหยังแหน่คะ
อ่าผมมีแต่บัตรประชาชนใบเดียวครับ
มีสัญอ่ามีสัญญาว่าจ้างบ่อ้าย
อ่าบ่มีครับ
มีหน้างานบ่คะ
มีครับหน้างานมีครับ
โอเคค่ะจัดให้เดี๋ยวหนูดันเคสให้บ่ยากค่ะเอกสารอ้ายก็ใส่แค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านและก็หน้างาน
อ๋อ ได้ครับ
statement ย้อนหลังหกเดือนแค่นั้นพอเลยค่ะพี่
อ๋อ คันบ่มี statement ได้บ่ครับ
บ่มี statement ก็ได้คือกันค่ะ
อ๋อ ได้ครับ ออกรถศูนย์บาทเนาะคันนี้
ออกรถศูนย์บาทเลยจ้ะอ้าย
โอ้ คืองามแท้เช็คเครดิตฟรีบ่ครับ
ฟรีค่ะบ่มีค่าใช้จ่ายออกรถฟรีเช็คเครดิตฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีต่อไปภาษีพรบให้ฟรีเป็นปัจจุบันนำค่ะพี่
อ๋อ ได้ครับคันซั้นอ่า ลองเช็คเครดิตผมได้บ่ครับผม
ได้เลยค่ะอ้ายเดี๋ยวหนูขอบัตรประชาชนเลยนะคะ
นี่ครับ บัตรผมครับ
โอเคค่ะสำหรับทำสัญญาแล้วรอผลไม่เกินสามวันลูกค้าสามารถมารับรถไปใช้งานได้เลยนะคะนี่ค่ะอ้ายศูนย์บริการของทางร้านหนูนะคะก่อนอ่าลูกค้ารับรถหลังสัญญาผ่านศูนย์บริการของทางบริษัทหนูก็จะเช็ครถเฮ็ดรถให้ลูกค้าก่อนส่งมอบจนพร้อมใช้งานค่ะแบบนี้เลยค่ะอ้าย
เฮ็ดหยังแหน่ครับนี่
กะตรวจเช็ครถให้ทุกอย่างจนพร้อมใช้งานนะคะก่อนส่งมอบค่ะอ้ายเฮ็ดไปทุกอย่างเลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวในรถทุกจุดทุกอย่างค่ะพี่
อ๋อ ดีเนาะ
นี่ค่ะอ้ายเป็นศูนย์บริการทีมชงของทางบริษัทหนูนะคะอ้าย อ่าเวลาได้รถมาเสียคือหนูก็จะมาล้างช่วงล่างซักภายในซักเบาะซักพรม ทำความสะอาดให้ก่อนมืออ้ายรับรถหนูก็จะ ล้างดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ทุกอย่างจนพร้อมใส่งานจนเนียบเลยค่ะอ้าย
อ๋อดีเลยเนาะออกไปนี่คือจะพร้อมใช้งานเลยเนาะครับ
พร้อมใส่งานเลยค่ะ บ่ว่าจะเป็นทีมชงศูนย์บริการหนูเฮ็ดให้ทุกอย่างค่ะพี่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด เอ รถใช้แล้วดีมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า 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 ห้า สาม สี่ นะคะ สำหรับเบอร์นี้นะคะก็สามารถโทรได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะที่ทางร้านของหนูมีให้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สิบสอง เดือนขับฟรี เก้าสิบ วันออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้นะคะให้เป็นปีปัจจุบันแล้วก็ยังมีบริการฝากทำสัญญาได้ทั่วไทยนะคะออกรถได้ทั่วไทยสามารถส่งมอบรถได้ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับก่อนจะจากกันไปคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในการทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ชมกันด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดบีก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะลูกค้าเราจะพัฒนาแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ต่อๆไปในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ